สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถสภาพดีๆสวยๆราคาแค่หลักหมื่นนะครับ มานำเสนออีกเช่นเคยนะครับผม ข้างหน้าของเรานะครับเป็น Chevrolet Optra นะครับเครื่องยนต์ 1.6 LT นะครับผมเกียร์ออโต้ รถ ปี 2008.2009 นะครับผม ไม่แค่แสนต้นๆนะครับผมรถบ้านลำดับที่2ครับ ผมพามาชมรอบคันนะครับผม คันนี้ใครหารถราคาหลักหมื่นนะครับผม อยากแนะนำ ให้ดูจนจบคลิปนะครับรถน่าใช้มากๆเลยนะครับผม สีสวยบางทั้งคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับตรงนี้กล้ารับประกันได้นะครับผม สีก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับผม คันนี้ถือว่าเจ้าของรถนะครับ ดูแลรถได้ดีมากๆนะครับผม ภายในนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมภายใน ครับสีสวยทั้งคันนะครับ มีแค่ริ้วรอยนะครับตามใครใช้งานนะครับ ครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับผม เบาะหนังลายไม้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ4บานนะครับผม กระจกข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้า ครับแอร์แบ็กคนขับนะครับ คันนี้ไม่จะอยู่ที่118,000นะครับผม ครับไม่น้อยมากครับเดี๋ยวสตาร์ทเลยนะครับ ครับ เครื่องนิ่งมากนะครับ นิ่มมากนะครับเครื่องดีมากๆครับคันนี้ ครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ขับมาจากอุบลนะครับผม300กว่าโลครับ คนขับแจ้งว่าวิ่งดีมากๆนะครับ เครื่องช่วงล่างแน่นนะครับ มาดูเบาะแถวหลังนะครับ ภายในสาบดูดีเลยนะครับคันนี้ ราคาหลักหมื่นราคามอไซค์นะครับ แต่ได้รถกันแดดกันฝนนะครับ หาไว้ใช้งานคุ้มแน่นอนครับผม กระโปรงหลังจะเปิดตรงนี้นะครับ แอร์เย็นนะครับ เยี่ยมนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวดูข้างในนะครับนี่ คู่มือการใช้งานนะครับเจ้าของเดิมยังเก็บไว้นะครับ ครับรถบ้านนะครับมือที่2นะครับคันนี้ ครับมีอย่างนี้นะครับคู่มือ ครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ คือบางท่านนะครับอยู่ไกลนะครับผมการได้ดูคลิปประกอบไปด้วยนะครับจะสามารถตัดสินใจนะครับ ได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ บางทีรูปบางทีก็เวลาถ่ายมาจะสวยกว่าตัวจริงนิดนึงนะครับทางนี้ท่าน ดูในคลิปก็จะ ละเอียดกว่านะครับ ภาษีนะครับ เดือนมีนานะครับไม่ขออภัยนะครับมิถุนายนนะครับปี66นะครับ ดูสีหลังคานะครับ เดิมนะครับ พามาชมห้องเครื่องนะครับ อันนี้คือเสียงเครื่องยนต์นะครับเงียบมากนะครับ ครับ ครับ เดินเรียบนะครับเครื่องยนต์ แห้งนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับคันนี้ เดี๋ยวคันนี้นะครับขายไปนะครับก็จะเช็คน้ำมันเกียร์แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับผม ครับคนเอาไปใช้งานท่านที่เอาไปใช้งานก็เอาไปใช้งานได้ เลยนะครับผม มาดูด้านหลังนะครับ หลังเดิมนะครับ ครับดูเม็ดอาร์คนะครับ ครับ เม็ดอาร์คท้ายเดิมนะครับไม่มีชนด้านหลังแน่นอนนะครับอันนี้ ครับ อันนี้ยางอะไหล่นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่ทางเชฟนะครับติดตั้งแก๊สมาจากโรงงานนะครับแต่ว่าตอนนี้เจ้าของเดิมได้ถอดแก๊สออกไปแล้วนะครับในส่วนเรื่องของเครื่องยนต์นะครับรับประกันได้นะครับคันนี้เครื่องแน่นมากนะครับผมท่านที่หาใช้หรืออาจจะ มองว่าเคยติดแก๊สแล้วจะมีปัญหานี่กล้ารับประกันได้นะครับ ในเรื่องเครื่องยนต์นะครับ บางทีท่านที่มาจากทางไกลนะครับ กลัวว่ารถจะหลุดนะครับมัดจำไว้ก่อนก็ได้นะครับผมแต่ถ้ามาดูรถแล้วไม่ถูกใจยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับผมไม่มีหักมารีบมัดจำกันนะครับ ครับคันนี้นะครับผมตั้งขายอยู่ที่ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับผมราคานี้ก็ลดหย่อนกันได้นะครับครับ สำหรับท่านที่มองหาไว้ใช้งานนะครับ แนะนำนะครับผมราคาแค่หลักหมื่นนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอนำเสนอนะครับเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ